ดีไหมนะ กับร้านทามายะ ร้านที่ให้เมนไทโกะไม่อั้น เมนูก็จะมีทั้งเมนูเซตแล้วก็เมนู à la carte ครั้งนี้เราสั่งเมนูชื่อร้านนั่นคือยามายะเซต A อาหารทุกชุดมาพร้อมกับไข่ปลาเมนไทโกะและผักดองทาคานะไม่อั้น ในชุดอาหารมีเกลือผงกะหรี่ เกลือชาเขียวและเกลือยูสุ เปิดผ้าอบพบเมนไทโกะ เสิร์ฟมาในแบบเย็นๆ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ แล้วเราก็เอาเมนไทโกะเย็นๆ วางบนข้าวสวยร้อนๆ ทานทีละนิดนะคะ เพราะว่ามีรสชาติเค็ม เทมปุระชิ้นแรก ปลาคิสึ ปลาเนื้อฟูสีขาว กัดแล้วนุ่มชุ่มลิ้น ชิ้นที่สอง เห็ดหอมดอกโตๆ สุกนุ่มกำลังดี อืม อร่อยกว่าต้มอีก กุ้งทอดชิ้นนี้คุ้มค่ากับการมาลองร้านนี้มาก เพราะว่าเนื้อกุ้งกรอบ เด้ง อร่อยมาก เนื้อสะโพกไก่ทอดเทมปุระเนี่ย ผิวนอกกรอบข้างในก็ยังชุ่มฉ่ำอยู่เลย ต่อไปเป็นฟักทองเทมปุระ ข้างนอกกรอบข้างในหวานหวาน ไข่ยางมะตูมที่ยิ่งกว่าไข่ยางมะตูม เพราะนี่คือไข่ยางมะตูมชุบแป้งทอดเทมปุระ วิธีทานนะคะ ให้ทานคู่กับน้ำซอสรสชาติหวานเค็มในถ้วยเล็กๆข้างๆแบบนี้ค่ะ ไหนดูซิข้างในจะเป็นยังไง อือหือ เป็นยางมะตูมสวยงาม สีเหลืองทองอร่ามน่าคลุกทานกับข้าวมากเลย ปิดท้ายด้วยซุปมิโซะเติมไม่อั้น ใช้มิโซะแดง โรยท็อปปิ้งด้วยเต้าหู้ทอด เข้มข้นขนาดล้างความมันออกจากปากกำลังดี ร้านนี้เทมปุระจัดว่าดีเลย ส่วนใครที่ชอบเมนไทโกะอยากจัดเต็มสักทีก็แนะนำให้ลองมาทานนะคะ ที่ hakata เทมปุระยามายะ ตั้งอยู่ในดีไซน์วิลเลจบางนาค่ะ